สวัสดีค่ะ สวัสดีทางเพจ YouTube TikTok พี่กัลนมแม่ค่ะ วันนี้มาไลฟ์ให้ความรู้นะคะกับเรื่องของการฝึกลูกนอนยาวว่าทำไมเราถึงยังทำไม่สำเร็จ พร้อมคำแนะนำในการปรับแก้ค่ะ นอนยาวค่ะ 10 ละกัน 10 สาเหตุนะคะ <laughs> 10 ละกันคือทำมาเป็น 10 สาเหตุนะคะ ที่ลูกไม่สามารถนอนยาวได้ มีอะไรบ้าง เมื่อวานเราก็ไลฟ์สิ่งที่ต้องฝึกไปแล้วนะ ถามว่าลูกต้องเริ่มฝึกนอนยาวเมื่อไหร่เนี่ยก็ต้องตอบว่าประมาณสัก 4 เดือนนะคะ ที่เราเริ่มฝึก แล้วก็จะจริงจังและควรนอนยาวเนี่ยประมาณ 8-9 เดือนนะคะ ทุกสิ่งอย่างมันต้องฝึกมาเป็น step ก่อน วันก่อนพี่กัลไลฟ์ไปแล้วว่าในแต่ละช่วงวัยต้องฝึกอะไรนะคะ เพื่อให้ลูกนอนยาวได้ แต่วันนี้เรามาหาสาเหตุการใคร 8-9 เดือน 1 ขวบแล้วลูกยังนอนยาวไม่ได้ มาดูกันว่าเป็นตามสาเหตุที่พี่กัลบอกหรือเปล่า และจะแก้ยังไงนะคะ มาดูสาเหตุแรกที่ทำให้ลูกของแม่หลายท่านยังนอนยาวไม่ได้ พี่กัลอาจจะพูดบ่อยเลยนะ สาเหตุเนี้ย ไม่สามารถกล่อมตัวเองนอนได้ ขาดทักษะในการกล่อมตัวเองค่ะ ทำให้น้องหรือว่าลูกบางคนที่ยังกล่อมตัวเองไม่ได้ ยังจำเป็นจะต้องติดดูดนม ติดอุ้มกล่อม ติดนอนบนตัวแม่ ติดตบก้น อันนี้นะคะ พอตื่นมากลางดึก เขาก็ไม่สามารถหลับต่อได้เอง เพราะเขากล่อมตัวเองไม่ได้ เขาก็เลยเรียกร้องหรือร้องไห้ เพื่อที่จะให้การตบก้น เพื่อจะให้ขอนมกิน จุ๊บเต้าแม่นะคะ บางคนคือตื่นบ่อยเลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเด็กเนี่ยวงจรการนอนเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นนอนหลับ ใหญ่ๆนะ แบ่งเป็นหลับลึกกับหลับฝันนะคะ ซึ่งวงจรการนอนของเด็กเนี่ยมันจะสลับกันถี่กว่าผู้ใหญ่ มันก็ทำให้น้องค่อนข้างจะรู้สึกตัวเวลานอนกลางคืน แล้วถ้าเกิดนอนกลางคืนแล้วเขาหลับต่อเองไม่ได้ คือกล่อมตัวเองไม่ได้ เขาเลยจะต้องตื่น เด็กบางคนถึงตื่นทุก1ชั่วโมง ที่คุณแม่มาปรึกษาพี่กัลนะคะ วิธีแก้ค่ะ เราจำเป็นจะต้องฝึกให้ลูกกล่อมตัวเอง ตั้งแต่ประมาณจริงๆแล้ว แนะนำว่าแรกเกิดก็คือฝึกโดยการพอลูกเคลิ้มไปวางที่เตียง ไปวางที่ที่นอนได้เลย เขาก็จะเริ่มฝึกกล่อมตัวเองนะคะ เด็กจะเริ่มกล่อมตัวเองเป็นเนี่ยประมาณสัก4เดือนนะคะ การกล่อมตัวเองยังไงคะ เช่น การที่ลูกบางคนครางเสียงอือๆเหมือนกล่อมตัวเอง บางคนเอามือมาจับหมุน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  บางคนม้วนผม เหมือนบางคนม้วนผมนะ บางคนคันหู เกาหู บางคนจับหูกระต่าย บางคนจับปลอกหมอนข้าง บางคนจับแขนเสื้อตัวเองนะคะ ปลายผ้าห่ม มุมผ้าห่มนะคะ ถามว่าเราจะส่งเสริมลูกในการทำแบบนี้ได้ไหม ได้ ไม่ได้ว่าผิด ติดสิ่งของก็ได้นะคะ เป็นสิ่งของแทนแม่ เราหาตุ๊กตาหาผ้าห่มอะไรมาให้เขาจับแล้วฝึก ไป วิธีการฝึกคือทำพร้อมกับการที่เรากล่อมเขา กล่อมเขาด้วย สมมติตบก้นด้วยก็ให้เขาหมุนมุมผ้าด้วย กินนมด้วยอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วสุดท้ายเราจะเหลือให้เขาแค่กล่อมตัวเองในการหมุนผ้าเฉยๆนะคะ ทีนี้ถ้าลูกอะร้องไห้ตื่นนะคะ ช่วงที่เราฝึกกล่อมตัวเองเนี่ย เราอะไม่ควร จะไปอุ้มทันที ให้เขาได้ลองกล่อมตัวเองก่อนนะคะ ข้อที่2ค่ะ ลูกสาเหตุที่2ที่ลูกหลายบ้าน นอนไม่ยาวนะคะ เพราะอะไรนะคะ นอนกลางวันมากเกินไปค่ะ คือบางทีเราไม่ได้เลี้ยงเองก็เข้าใจว่าให้คนอื่นเลี้ยงเนี่ยเขาก็กล่อมเด็กหลับซะส่วนใหญ่เนาะ เพราะมันก็สบายแหละ ถ้าลูกหลับกลางวัน บางคนนอนเปลทั้งวันเลยกลางวันอะไรอย่างเงี้ย ทำให้ลูกนอนกลางวันเนี่ย มากเกินไปนะคะ วิธีการปรับแก้ก็ต้องไม่ควรให้ลูกนะคะ นอนกลางวันมากเกินไปในพูดแบบฝานพาซากค่ะ จริงๆแล้วคือกลางวันเนี่ยไม่ควรให้ลูกนอนนานติดต่อกันเกิน 3-4 ชั่วโมง และเวลานอนกลางวันก็ต้องเหมาะสมตามช่วงวัยนะคะ 3ค่ะ เดี๋ยวมีเวลาเหลือพี่กันจะบอก ช่วงเวลานอนกลางวันจริงๆ คือแป๊บหนึ่งนะพี่กันมีไว้แล้วแหละ แต่ว่าทำไม อันนี้ไม่มานะคะ พี่กันเคยโพสต์ไว้แล้วแหละ เรื่องของการนอนกลางวัน เดี๋ยวบอกเลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ พี่กันมีตารางอยู่นะคะจำนวนการนอนกลางวันของลูกเนี่ยว่าต้องนอน วัยแต่ละวัยนอนเท่าไหร่นะคะ พี่กันจำไม่ได้หรอกค่ะ ก็ต้องดูโพยเหมือนกัน อาจเจอแล้วนะคะ มาดูละกันจำนวนชั่วโมงการนอนกลางวันของเด็กนะคะ ช่วงวัยเนี่ยไม่เอาแรกเกิดนะเอาแค่2เดือนนะ 2-4 เดือนเนี่ย แบ่งเป็น3ช่วงนอนกลางวันเช้านะคะ ตั้งแต่ช่วงประมาณ 9 โมงเช้านะ1ชั่วโมง ช่วงเที่ยงเนี่ยเต็มที่2ชั่วโมงครึ่ง ช่วงเย็นเนี่ยประมาณ30นาทีถึง1ชั่วโมง ไม่เกิน5โมงเย็น อันนี้ 2-4 เดือน 5-6 เดือนนะคะ แบ่งเป็นนอน3ช่วงเช่นเดิม เช้า1ชั่วโมง กลางวัน2ชั่วโมงครึ่ง ตอนเย็นเนี่ยอาจจะนอนแค่ครึ่งชั่วโมง และค่อยๆลดเวลาลง แต่ห้ามนอนหลัง5โมงเย็นนะ 7-8 เดือนเนี่ยไม่นอนตอนเย็นแล้วนะ นอนวันละ2ช่วงกลางวันนะคะ บางคนบอกการลูกหนูนอนน้อย แต่พอเอาจริงๆพอดูเวลาแล้วไม่น้อย กลางวันเนี่ยนอนช่วงเช้านะคะ 7-8 เดือนนอนแค่30นาที ช่วงกลางวันนอน2ชั่วโมงครึ่ง เห็นไหมว่าแต่ละช่วงวัยไม่มีวัยไหนให้นอนถึง3ชั่วโมงเลยนะกลางวันนะคะ กลางวัน 9-11 เดือน ช่วงเช้า30นาที กลางวัน2ชั่วโมง พอ1ขวบขึ้นไปเนี่ยไม่ต้องนอนช่วงเช้าแล้วก็ได้นอนแค่รอบเดียวนะ กลางวันประมาณ2ชั่วโมงค่ะ ตอนเย็นไม่ต้องนอนแล้วนะคะ มาดูสาเหตุข้อต่อไปค่ะ ฟังแล้วเราลองกลับมาคิดนะว่าลูกเราอะอันไหนนะคะ อุ้ยอย่าลืมขอหัวใจพี่กันด้วยนะคะ ฟังแล้วว่าลูกเราเกิดจากสาเหตุไหนก็อย่าลืมนะคะ ก็ไปปรับกัน 3ค่ะ สาเหตุที่3ไม่ นอนในช่วงหลัง5โมงเย็น เมื่อกี้พี่กัลบอกแล้วกลางวันเราจะไม่นอนหลังถึง 5 โมงเย็นขึ้นไปเนี่ยจะไม่ให้นอนแล้ว แต่เผอิญว่าลูกเนี่ย มันเผอิญง่วงมากเราไม่ได้อยากให้นอนแค่แบบอุ้มเล่นดันหลับอะไรอย่างเงี้ยก็คือควรปลุกขึ้นมาหลังจากนอนไปแล้วประมาณ30นาทีก็คือให้นอนเต็มที่เนี่ย30นาทีพอปลุกนะคะ4ค่ะลูกเริ่มต่อรองไม่ยอมนอนเริ่มห่วงเล่น วัยนี้ก็อาจจะเป็นวัยแบบห่วงเล่นประมาณ6เดือนขึ้นไปนะคะ เช่นอาจนิทานอาจจะขอนิทานอีกเล่มนึงเล่าไปแล้วเล่มนึงขออีกเล่มนึงขอไปเล่นตุ๊กตานะคะ นอนปิดไฟแล้วโอ๊ยยังไม่ได้ฉี่ปวดฉี่ขึ้นมาอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้นะคะสำหรับเด็กต่อรองห่วงเล่นนะคะวิธีแก้นะคะก็คือทำกิจวัตรประจำวันให้สม่ำเสมอกินนมแปรงฟันอ่านนิทานนอนลูกจะได้รู้ว่าต้องนอนเมื่อไหร่นะคะ อาจจะยืดหยุ่นนิดหน่อยอะไรเงี้ย เช่นเขาจะอ่านนิทานอีกเล่มนึงก็บอกว่าเดี๋ยวเราอ่านนิทานอีกเล่มนึง แม่ให้อีกเล่มนึงได้แต่ว่าจบแล้วนอน นะคะ ถ้าลูกปิดไฟแล้วนอนตามยืดหยุ่นแล้วอะไรแล้วยังปิดไฟนอนแล้วร้องไห้ปล่อยไปอยู่ข้างๆแค่ปลอบแต่ให้ร้องไม่อย่าไปตามใจนะคะ แล้วก็บอกว่าเราเข้าใจว่าหนูอยากเล่นต่อนะคะแต่มันถึงเวลานอนแล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยเล่นกันนะคะพูดอย่างนี้นะคะ สาเหตุที่5เป็นเด็กนอนตื่นสายนะคะถ้าลูกนอนตื่นสายคือหลัง 8 โมงเนี่ยเวลามันจะรวนเลยนึกออกไหม พอลูกนอนตื่นสายหลัง 8 โมงเกิดอะไรขึ้นรอบเช้าก็ดีเลย์อาจจะเริ่มนอน 10 โมงธรรมดารอบเช้าให้นอนประมาณ 9 โมงเนาะรอบเช้าอาจจะดีเลย์ไป 10 11 โมง รอบเที่ยงดีเลย์รอบเย็นดีเลย์ก็เลยทำให้นอนหลัง 5 โมงเย็นเข้าไปอีกนะคะ ต้องบอกนิดนึงว่าเด็กเนี่ยต้องตื่นประมาณ ก่อน 8 โมงเช้าและไม่นอนหลัง 3 ทุ่มเพราะว่านาฬิกาชีวภาพทำงานตามแสงสว่างค่ะ สาเหตุที่ 6 เด็กไม่รู้จักความแตกต่างระหว่างกลางวันและกลางคืนที่บ้านเปิดไฟจ้าตลอดเวลาหรือที่บ้านมืดครึ้มสลัวตลอดเวลานะคะ คือต้องบอกว่าแสงสว่างทำให้แสงสว่างขัดขวางฮอร์โมนเมลาโทนินนะคะแล้วก็ทำให้นาฬิกาชีวภาพทำงานได้ไม่ดีถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยควรจะเป็นไฟมืดนะคะ หรือสลัวสลัวพอสาเหตุที่ 7 พ่อแม่ค่ะ พ่อแม่นอนดึกนะคะหรือว่าพ่อแม่บางวันแบบกลับมาดึกก็อยากจะเล่นกับลูกพูดคุยกับลูกนะคะหรือบางทีอ่ะเราให้เขานอนแต่เรานอนทำงานทางมือถือทำงานคอมพิวเตอร์ข้างๆเขายังไงเขาก็ไม่หลับวิธีการแก้ของพี่กัลแนะนำว่าถ้าเราวันนั้นเรามีภารกิจ ต้องทำงานดึก เราอาจจะผลัดกันกับแฟนกับคุณพ่อนะคะว่าเดี๋ยวนี้เราขอไปทำงานนะคะ เพราะว่ามันมีปัญหาว่าถ้าเราแบบ แกล้งนอนกับลูกไปก่อนเนี่ยเราจะหลับไปด้วยพี่กัลเข้าใจบางคนบอกว่าก็หนูมีงานทำหนูต้องทำงานหรือว่ามีภารกิจทำให้ไม่สามารถนอนไปพร้อมกับลูกได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แนะนำว่าให้แยกห้องหรือฝากคนอื่นไปก่อนนะคะต้องทำให้ได้อะไม่งั้นลูกไม่ยอมนอนหรอกถ้าพ่อแม่ยังไม่นอนนะคะ หรือถ้าเป็นบ้านที่แยกห้องนอนถ้าเป็นบ้านที่แยกห้องนอนเนี่ยก็บอกว่าก็ยอมก็ดีนะคือส่งลูกเข้านอนแล้วนอนคือเลี้ยงแบบต่างชาตินะเลี้ยงแบบฝรั่งอ่ะมันก็จะง่ายแยกห้องนอนนะคะแต่ถ้าบ้านแบบบ้านพี่กัลอย่างเงี้ย ต้องบอกลูกแล้วต้องขอตัวออกไปทำงานที่อื่นนะคะเพราะเราไม่ได้นอนพร้อมลูกนะคะ8ค่ะ ผู้ใหญ่ในบ้านฝึกไม่เหมือนกันและทำไม่สม่ำเสมอ อยู่กับแม่ นอนยาวได้อยู่กับคุณยายคุณยายตามใจป้อนนมกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็มีแบบนี้เด็กเขาสับสนนะคะแล้วบางบ้านแบบ วันนี้แม่อยากนอนดึกแม่ให้หนูนอนดึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทำให้แบบมันเป็นการฝึกไม่สม่ำเสมอนะคะ คือเด็กจะสับสนนะคะเราต้องทำให้สม่ำเสมอนะคะ9ค่ะสาเหตุที่9ยังเลิกมื้อดึกไม่ได้ เราต้องปรับจัดเวลามื้อดึกให้ดีให้กินนมก่อนนอนในอิ่มๆนะคะและ10กลัวการแยกจากซึ่งเป็นพัฒนาการช่วงวัย 7-8 เดือนขึ้นไปที่ลูกจะมีกลัวการแยกจากนะคะวิธีปรับนะคะคือเอางี้ก่อนที่กลัวการแยกจากพอเขาตื่นมาเขาไม่เห็นแม่หรือว่ากลัวแม่จะหายไม่ยอมนอนตื่นมาไม่เห็นแม่ก็เลยร้องไม่ยอมหลับอยากจะเห็นแม่ วิธีการแก้นะคะก็คือกลางวันเนี่ยอยู่กับเขาให้มากให้เพียงพอนะคะบอกลูกเสมอเวลาแม่ไม่อยู่อย่าหลอกเด็กนะคะอย่าหนีนะคะ ไฟในห้องอาจจะแง้มม่านหรือเปิดไฟให้พอเห็นเงาแม่นิดๆเขาตื่นมาเห็นแม่เขาจะได้หลับต่อได้ อันนี้เป็น10สาเหตุที่พี่กัลนำมาฝากแล้วเดี๋ยวขอบคุณทุกการไลค์การแชร์นะคะติดตามสาระความรู้ดีๆได้ที่หน้าเพจ พี่กัล YouTube พี่กัลแล้วก็ TikTok พี่กัลนะคะวันนี้พี่กัลไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ